ในโลกที่นักฟุตบอลรุ่นใหม่มัวแต่ติดโซเชียล เขากลับเลือกอ่านหนังสือก่อนนอน ในวันที่หลายคนอยากที่จะดังไว เขากลับเลือกเข้านอน4 ทุ่มทุกคืน นี่ไม่ใช่แค่เด็กเก่ง แต่คือตัวอย่างของคนที่จะไปได้ไกล เพราะเลือกใช้ชีวิตให้สมกับคำว่านักฟุตบอล นี่คือเดซิเร่ ดูเอ เขาอายุแค่ 20 ปี แต่สื่อฝรั่งเศสบอกว่าความคิดของเขาโตเกินวัย สิ่งที่เขาทำน่าจับตามองครับ ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอล แต่คือวิธีคิดและวิธีใช้ชีวิตทุกวันเขานอน4 ทุ่ม ก่อนนอนเขาอ่านหนังสือเพื่อให้สมองได้พักได้เติบโต ในวันแข่งเขาจะกระตุ้นร่างกายเบาๆ ด้วยการว่ายน้ำและปั่นจักรยาน มีการงีบหลับแบบตั้งเวลาให้ร่างกายได้ฟื้นตัวเฉียบพลัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการเตรียมตัวแบบมืออาชีพเหมือนที่โรนัลโดได้ทำ ดูเอไม่มีคำพูดมากมายความหมายเท่าเดิมเหมือนกับคนอื่น มีแต่การใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับเป้าหมาย เขาไม่ได้บอกใครว่าเขาอยากยิ่งใหญ่ แต่ทุกสิ่งที่เขาทำมันกำลังพาเขาไปถึงตรงนั้น ฟุตบอลในยุคนี้อาจจะมีดาวรุ่งเต็มไปหมดครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีวินัยแบบนี้ เดซิเร่ ดูเออาจจะไม่ได้ดังที่สุดในตอนนี้ แต่เขาคือนักเตะที่น่าจับตา ไม่ใช่แค่เพราะว่าฝีเท้า แต่เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จมันไม่ได้มาจากพรสวรรค์อย่างเดียว แต่มันมาจากสิ่งที่คุณทำทุกวันต่างหาก เพื่อนๆว่าไงครับ คิดว่าดูเอจะไปถึงระดับโลกได้หรือไม่ในอนาคต คอมเมนต์มา